ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ ก่อนไปดูวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา Unbox roborock กันนะฮะ จะเป็นหุ่นยนต์ทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้สามารถดูดแล้วก็กวาดทำความสะอาดได้ รวมถึงสามารถถูพื้นได้ด้วยนะฮะ แล้วเราก็สามารถตั้งปิดไม่ให้มันปล่อยน้ำได้ด้วยนะครับ ปกติสมมุติถ้าเราดูรีวิวใน YouTube เนี่ยแทบจะทุกตัวก็คือเขาบอกว่าดีดีดีกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เราอาจจะไม่ได้มารีวิวว่ามันดีขนาดไหนนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ลองใช้ แต่ว่าจะมา unbox ให้ดูก่อนว่าข้างในเวลาเราสั่งเนี่ยจาก Official Store เนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ด้านในนะครับก็จะมีแบบ กระดาษมาใบหนึ่งก็คือเขียนขอบคุณลูกค้ามานั่นเองนะครับ นี่หน้าตาด้านในของเจ้าตัว robot เป็นประมาณนี้นะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีเป็น ใบลงทะเบียนนะฮะเขาบอกว่ารับประกัน2ปีนะครับตัวนี้ตอนซื้อเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาประกัน2ปีหรือ3ปีนะฮะแล้วก็เจ้าตัวนี้มันเป็น robot ตัวที่ราคาไม่ถึง 20,000 บาทนะฮะ เพราะว่ามันจะมีให้เลือก option ด้วยก็คือจะเป็นตัว robot กับฐานของมันนะฮะแล้วก็จะมีตัวที่มันเป็นแท่นสำหรับเอาไว้ เวลาเจ้าหุ่นยนต์เนี่ยวิ่งกลับแท่นปุ๊บมันจะดูดฝุ่นออกจากเครื่องนะครับไปเก็บไว้ที่แท่นสามารถให้เราไม่ต้องมาเปลี่ยนตัวถังที่มันเก็บฝุ่นเนี่ยเป็นเวลานานกว่านะครับเพราะว่าในตัว robot เนี่ยมันอาจจะเก็บได้ระยะหนึ่งนะสมมุติถ้าเรามีแท่นเนี่ยพอมันเข้าแท่นปุ๊บมันก็จะดูดออกจากเครื่องนะครับทำให้ ใช้เวลาแบบหลายอาทิตย์กว่าเราที่จะเป็นจะต้องเอาถุงขยะตัวนี้เอาไปเททิ้งนะครับแต่ว่าเราก็ประหยัดงบโดยการที่เราไม่ได้สั่งมันมานะครับสั่งมาเฉพาะตัว robot เดี๋ยวเราใช้เปลี่ยนบ่อยๆเอาละกันนะครับอ่ะทีนี้มาแกะกันต่อเลยนะครับ ยังไงดีล่ะนี่ เขาแพ็คมาค่อนข้างดีเลยนะครับแพ็คมาแน่นหนา ตัวนี้ผมใช้ คูปองส่วนลดนะครับเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ 15,000 บาทนะครับประมาณนั้นนะ ใครมีส่วนลดมีโค้ดอะไรก็ลองใช้กันดูนะอันนี้เราซื้อออนไลน์มาแล้วเขาก็มาส่งที่บ้านตอน นี้เรากำลังจะมาแกะดูนะครับว่าเป็นยังไง ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ห้องในก็ไม่มีอะไรนะครับกล่อง ลืมบอกไปนะครับตัวนี้เป็น roborock Q7 Max นะครับก็มันก็ดูดแรงแบตเตอรี่อยู่นานนะครับแล้วก็ตัวโมตัวทำความสะอาดเขาจะเป็นลูกยางตัวใหม่นะครับแล้วก็มีถัง สำหรับเก็บน้ำค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกห้องที่ผมจะใช้เนี่ยมันจะเป็นพื้นไม้ ดังนั้นผมก็อาจจะไม่ได้จำเป็นนะว่าจะต้องใช้น้ำเยอะนะครับ แล้วก็มี 3D map ก็คือเขาสามารถสร้าง map จำลองมาได้นะครับ แล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็มีตัวเซนเซอร์นะครับ เป็น Navigator สำหรับเจ้าเครื่องนี้นะครับ ตัวนี้เวลาใช้งานก็คือต่อกับมือถือ แล้วก็เปิดแอปพลิเคชันนะครับ มันจะสั่งการได้ด้วยตัวนั้นด้วยนะครับ มาดูด้านหลังก่อน อันนี้ด้านข้างนะครับ เขาก็บอกว่าจะมีเจ้าตัวเครื่องนะ แล้วก็ dock charge นะครับ แล้วก็สาย แล้วก็ม็อบ ตัวเมาส์ที่เอาไว้เสียบม็อบนะครับ แล้วก็ mop cloth คือน่าจะเป็นตัวแผ่นถูนะครับ แล้วก็เป็น Moisturizer Proof Mat นะ แล้วก็ Product Manual นะครับ ที่จะให้มาในกล่อง นี่อย่างที่บอกนะครับ รายละเอียดต่างๆนะ แบตเตอรี่ 5,200 แอมป์นะครับ อันนี้เขาสามารถทำความสะอาดได้หลายชั้นด้วยนะเครื่องนี้ แล้วก็มีหลักการทำงานแบบดูดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เราสามารถจะมาเช็คได้ว่าเขาทำความสะอาดตรงบริเวณไหนไปแล้วบ้างนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในนะว่ามีของตามที่เขาบอกหรือเปล่าอ่ะ อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้มันจะมี LiDAR Scanner ด้วยนะครับ ก็คือแบบ ไว้สแกนพื้นที่นะครับ แกะอันเนี้ยเขาแพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้ฟึบ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ก็มี map เป็นแบบพลาสติกแข็งๆนะครับ ไม่รู้ว่าไปทำอะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็อันนี้ เป็นอะไรเอ่ยแกะ อันนี้ก็จะเป็น map นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแบบตัวพรมอะตัวทำความสะอาดนะครับ อันนี้เขาจะ สติกเกอร์มา เดี๋ยวเราให้ดู นี่ นุ่มๆนะครับ ก็น่าจะแบบโอเคเลย นี่บริเวณนี้นะครับ ก็คือใส่ไว้ใต้ตัวเครื่องนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ก็น่าจะเป็น ตัวเมนูนะผมคิดว่า ใช่ เป็นแมนนวลนะครับ เป็นคู่มือการใช้งานต่างๆนะครับ ก็จะบอกว่าใช้งานอะไรยังไงนะครับ นี่เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยดู packaging ทำออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบตัวแอปพลิเคชัน Connect นะ ให้เราต่อแอปพลิเคชันได้นะครับ แพ็คของมาดีมากนะ โอเค นี่หมด ตัวนี้ตัว dock นะครับ ก็คือตัวแท่นชาร์จของมันนั่นเองนะครับ ก็คือมันจะเป็น มีขั้วไฟฟ้านะเนี่ยขั้วไฟฟ้าให้เจ้าตัวเครื่องเนี่ยเข้ามาสัมผัสตรงขั้วไฟฟ้าเพื่อชาร์จแบตนะฮะสมมุติว่าถ้าซื้อ dock ตัวใหญ่ๆมันก็จะมีแบบที่เก็บฝุ่นตรงนั้นนะครับเวลาเราจะใช้ก็แกะพลาสติกบริเวณตรงนี้ออกนะครับนี่ลักษณะนี้นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ก็แปะกลับไปก่อนแป๊บ ตรงนี้เป็นตัวเคเบิลนะครับตัวสายก็จะต่อกับตัว dock เมื่อสักครู่นั่นเอง โอ้โห นี่ ไม่มีอะไรนะครับ นี่ หัวปลั๊กนะครับเป็นหัวกลมนะ ถ้าบ้านใครตัวปลั๊กเป็นแบนๆเหลี่ยมๆก็ต้องหาตัวแปลงนะแล้วก็ตัวนี้ตัวขั้วนะครับ นี่พระเอกของเรานะครับโอ้โหน้ำหนักค่อนข้างหนักพอสมควรเลยนะครับนี่คือเจ้าตัวเครื่องนะฮะ อ๋อล้อเขาจะเด้งๆนะ เห็นไหม เห็นปะ ก็คือ มันถ้าตั้งอย่างเงี้ยมันก็จะนูนสูงขึ้นมานะครับวางมันก็จะเด้งลงไปนะครับ บริเวณนี้มันก็จะเหมือนแบบเป็น bumper นะแบบสมมติถ้ามันเดินชนอะไรมันก็น่าจะเด้งนะครับตัวนี้เขาก็ห่อพลาสติกมาอย่างดีนะครับแกะออกมาตัวนี้มีให้เลือกสีขาวกับสีดำนะฮะอันนี้ผมเลือกสีขาวมา บริเวณตรงนี้เห็นบอกว่าจะเป็นตัว Radar Scanner นะครับอ่ะ ความเจ๋งคือตรงยางตรงนี้เนี่ยที่เขาบอกนะครับตัวยางตัวนี้เนี่ย ก็คือดีมากๆนะครับเพราะว่ามันจะไม่ไปเกาะติดอะไรพวกเขาเรียกอะไรไม่ไปเกาะติด ตามพงตามพรมนะครับหรือผมเข้าไปมันก็จะเอาออกมาได้โดยง่ายนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเอาอุปกรณ์ต่างๆมาติดเพิ่มได้ อย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะครับตัวเนี้ยก็ เสียบเข้าไป ได้เลย เป็นลักษณะนี้นะครับตัวทำความสะอาดของเขานะครับเวลาจะเอาออกก็กดข้างๆแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ ตัวนี้ Mesh ก็มันจะมีแบบ ตีนตุ๊กแกติดอยู่นะครับเราก็ลอกออกมา แล้วก็เอาไปทำความสะอาดได้นะครับเวลาเอาออกเนี่ยมันก็จะสไลด์ออกปุ๊บอย่างนี้นะครับมันจะแบบ มีโครงแข็งๆอยู่บริเวณตรงนี้นะครับนี่เวลาจะใส่ก็ ใส่กลับเข้าไปอย่างนี้ฟึบ แป๊บแล้วก็แปะกลับมานะครับเป็นลักษณะนี้นั่นเองนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวปัดฝุ่นนะฮะแล้วก็มีล้อมีตัว เขาเรียกตัวปัดเนี่ยแล้วก็ดูดบริเวณตรงนี้เนี่ยแหละก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า roborock
เจ้าวัสดุตัวนี้นะครับมันจะมีความเป็น gloss นิดนึง อันนี้ผมยังไม่ได้เริ่มใช้งานเลยนะ แกะ unbox ให้เพื่อนๆดูตรงนี้มันจะเหมือนแบบมีรอยแบบขนแมวมาแล้วนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะเดี๋ยวจะเปิดด้านในให้ดูนะครับ เปิดฝามาบริเวณตรงนี้ขวามือนะครับ มันจะมี QR code ให้เราสแกนเพื่อเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน แล้วก็จะมีเจ้าตัวถังเนี่ยที่เอาไว้เก็บพวกเศษฝุ่นหรือเศษขยะที่มันดูดขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็สามารถเติมน้ำบริเวณเจ้าถังตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มันก็จะมีตัวคล้ายๆเป็นฟิลเตอร์ตัวกรองนะ ซึ่งเราสามารถเอาออกมาดูดฝุ่นทำความสะอาดได้ตรงนี้นี่แกะออกมาอย่างนี้นะครับ เอาไปทำความสะอาดได้นะครับ ก็สมมุติว่าถ้าตัวนี้มันเต็มเราก็เอาตัวเนี้ยเอาไปเททิ้งนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อ dock ที่มันจะดูดขยะออกมาจากตัวเครื่องให้นะครับ อย่างที่บอกนะครับเจ้า robot ตัวนี้นะมันสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ แต่เชื่อมต่อ Wi-Fi 5G ไม่ได้นะครับ แล้วสมมุติในกรณีที่ซื้อมาแล้วไม่อยากเชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะครับ เราสามารถกดปุ่มตรงกลางนะครับ ปุ่มเปิดเนี่ยกดค้างไว้นะครับ ให้เครื่องมันติด หลังจากนั้นก็กดอีกหนึ่งทีนะครับ ให้เครื่องมันทำงานแล้วก็ปล่อยเจ้าตัวนี้ทำงานได้โดยง่ายนะครับ โดยที่เราไม่ต้องต่อแอปพลิเคชันให้ยุ่งยากก็ได้นะครับ
Starting to clean.